สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาบัตร True Money ฟรีนะครับเพื่อที่จะเอามาใช้ในการเติมเกมหรือว่าเติม True Money Wallet ก็ได้นะครับเราสามารถทำได้สูงสุดที่ ห้าร้อย True Money เลยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะถอนเงินที่ ห้าร้อย บาทให้ดูด้วยนะครับการทำเงินนะครับทำได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำได้ใครสนใจในการทำเงินฟรีฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำบัตร True Money ฟรีนะครับจำนวน ห้าร้อย บาทสูงสุดเลยนะครับทำได้บนมือถือเลยจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำได้การทำเงินนะครับทำได้ฟรีนะครับไม่ต้องเสียค่าสมัครไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะครับผมใครที่กำลังมองหาวิธีการทำเงินฟรีเนี่ยดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะสำหรับช่องทางในการหาบัตร True Money นะครับผมก็เป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า Z.com Research นะครับทำในส่วนของ Google หรือว่าบนเว็บไซต์นั่นเองนะครับถ้าเราต้องการสมัครนะครับให้เราเปิดในส่วนของ Google ขึ้นมานะครับบนมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการค้นหาชื่อตามนี้เลยนะครับ Z.com Research นะครับใน Google เนาะแล้วก็ทำการสมัครเข้าใช้งานได้เลยลิงก์การสมัครเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การสมัครไว้ให้เราสามารถทำการกดลิงก์สมัครกันได้เลยวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้เราด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตามคลิปเลยนะครับอ่าโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบนะครับมันก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับสิ่งแรกเลยเนี่ยอยากจะให้ทุกคนนะครับในการทำต่อไปนะครับก็คือด้านบนตรงนี้นะครับมันจะเขียนคำว่าจัดการข้อมูลสมาชิกนะครับใครที่ยังไม่ได้เพิ่มข้อมูลหรือว่ายืนยันตัวตนในการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็แนะนำให้เราเข้าไปกรอกข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับข้อมูลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งคืออ่าที่อยู่นะครับสองเป็นชื่อบัญชีหรือว่าอ่าเบอร์โทรศัพท์อีเมลต่างๆเนี่ยเราจะต้องทำการยืนยันให้เรียบร้อยก่อนเวลาเราทำการถอนเงินเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องขึ้นให้เรายืนยันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับในส่วนของเมนูนะครับจะมีทั้งหมดหกเมนูนะครับผมนี่ครับเรียงตรงนี้เลยนะตามสีนะครับต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นคะแนนของเราเนาะ สองพันสี่ร้อยสี่ คะแนนนะครับอันนี้คือคะแนนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกบัตร True Money นั่นเองนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับมันเขียนคำว่าตรวจสอบรางวัลอ่ะกดเข้าไปดูได้เลยในการตรวจสอบรางวัลเนี่ยก็จะเป็นการดูรางวัลที่เราได้ทำการแลกไปนั่นเองนะครับตั้งแต่รายการที่หนึ่งถึงรายการด้านล่างล่าสุดนะครับที่เราแลกไปเนาะรายการแรกที่ผมทดลองแลกไปตอนที่ผมใช้งานครั้งแรกเนี่ยผมเลือกเป็น Garena Shell Game Card นะครับก็คือเอาไปเติมเกมในส่วนของค่าย Garena ได้นะครับแล้วก็เป็นบัตร True ส่วนใหญ่เลยนะที่ผมแลกไปนะครับตั้งแต่ห้าสิบ หนึ่งอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็สามร้อยรวมไปถึงห้าร้อยบาทด้วยนั่นเองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็จะแลกบ่อยมากนะครับผมส่วนรหัสบัตรนะครับมันก็จะอยู่แถวต่อไปเนาะเป็นรหัสรางวัลที่เราจะเอาไปเติมนะครับในส่วนของการใช้งานได้เลยนะครับส่วนตรงนี้เป็นวันที่ล่าสุดที่ผมแลกไปนะครับในวันที่ยี่สิบสามเดือนแปดเนาะก็แลกไปในเดือนที่แล้วนะครับสองพั พันยี่สิบสี่ เนี่ยแลกไปนะครับผมตามนี้เลยก็ได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของการแลกเงินตรงนี้นะครับต่อไปเมนูที่สองนะครับมันเขียนคำว่าแลกรางวัลเนาะกดเข้าไปเลยเมื่อเราทำการแลกรางวัลเนี่ยก็กดที่เมนูนี้ได้เลยนะครับสำหรับการแลกรางวัลนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราต้องการแลกนะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับกดมาที่รายการนะครับ True Money Garena และก็ Steam นะครับจากนั้นกดติ๊กถูกตรงนี้นะครับให้มันขึ้นสีฟ้าแบบนี้แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดยืนยันได้เลยพอเราทำการกดยืนยันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยกดเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับอ่าตรงนี้เราจะต้องเลือกรางวัลที่เราต้องการแลกก่อนว่าเราเนี่ยต้องการแลกรางวัลไหนนะครับจะเป็น True Money ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย หรือจะเป็น Garena Shell หรือว่าอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Steam Wallet นะครับผมก็จะเลือกไปที่รายการห้าร้อยเลยนะครับเพราะว่าผมมีคะแนน สองพันสี่ คะแนนเนาะเต็มแม็กไปเลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดยืนยันนะครับพอเราทำการกดยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตัวนี้เขาบอกว่ากรุณายืนยันตัวตนในการแลกรางวัลเนาะถ้าใครยังไม่ได้เชื่อมต่อเบอร์มือถือของเราหรือว่ายังไม่ได้ยืนยันเนี่ยมันก็จะยังไม่ขึ้นเบอร์ให้เราแบบนี้ถ้าเราทำการกรอกข้อมูลครบแล้วเนี่ยก็กดขอรหัส โอ ที พี ได้เลยพอเรากดขอรหัสปุ๊บเนี่ยเราจะได้รับข้อความจาก เอส เอ็ม เอส นะครับในมือถือของเรานะครับแล้วเราก็นำรหัสลงมากรอกลงช่องด้านล่างนะครับนี่ครับข้อความมาแล้วนะนี่ครับข้อความแบบนี้นะครับจาก Z.com Research นะครับเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดนะครับแล้วก็มากรอกลงในช่องนี้เนาะเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดอ่ะแล้วก็กดยืนยันนะครับพอเรากดยืนยันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็รอสักครู่นะมันจะทำการโหลดนะครับในส่วนของข้อมูลที่เราทำการแลกไปนะครับอันนี้นะครับมันบอกว่าการแลกเปลี่ยนคะแนนสะสมวงเล็บสมบูรณ์นะครับชื่อตามนี้เลยคะแนนที่ใช้แทนกันนะครับก็ สองพัน นะครับคะแนนที่สะสมนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เราจะต้องทำการกดยืนยันเพื่อที่จะทำการแลกรายการนี้นะครับโอเคนะครับพอเรากดยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะแจ้งเราเลยนะครับในส่วนของคะแนนที่คงเหลือนะครับเหลืออยู่ที่สี่คะแนนนะครับผมได้ทำการแลกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเมนูประวัตินะครับประวัติเนี่ยก็จะเป็นการดูในส่วนของประวัติของเรานะครับว่าคะแนนที่เราได้รับมานะครับยี่สิบรายการล่าสุดเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนบ้างได้รับกี่คะแนนมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับประวัติการซื้อสินค้านะครับเราไม่ได้ซื้อเนาะเราแลกรางวัลไปนะครับประวัติการแลกคะแนนสิบรายการล่าสุดนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ได้เนาะที่เราทำการแลกไปนะครับรายการด้านบนตรงนี้นะครับผมก็คือรายการที่เราแลกไปในวันที่เจ็ดเดือนเก้าเนาะในส่วนของ True Money ห้าร้อยบาทนะครับ สองพัน คะแนนอยู่ระหว่างการตรวจสอบการแลกรางวัลนะครับตัวนี้เราก็ต้องรอนะครับต่อไปเป็นการแก้ข้อมูลนะครับถ้าเราต้องการแก้ข้อมูลส่วนตัวเนี่ยเราก็กดแก้ข้อมูลเพิ่มเติมได้แก้ไขรหัสผ่านเรามาดูที่อันสุดท้ายนะครับก็คือการแนะนำเพื่อนรับคะแนนพิเศษการแนะนำเพื่อนหรือว่าการรับคะแนนตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ทุกคนเลยขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยนะครับกด copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับเป็นลิงก์นะสามารถนำไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับตารางการรับคะแนนนะครับเขาก็จะมีไทม์ไลน์ให้เราดูเนาะในการรับคะแนนนะครับเราก็มาดูรายละเอียดด้านล่างตรงนี้เพิ่มเติมได้สำหรับการแนะนำเพื่อนและเราจะได้รับคะแนนอย่างไรนะครับต่อไปนะครับกดมาที่ เมนูตรวจสอบรางวัลด้านบนนะครับ อันซ้ายมือนะ การทำรายได้นะครับของ Z.com Research เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สอง วิธี หนึ่ง คือการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามที่เราจะได้รับคะแนนนะครับ ตามหัวข้อตรงนี้เลย แบบสอบถามทั้งหมดนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาทำกันได้นะครับ คะแนนก็ตั้งแต่ หนึ่ง คะแนนขึ้นไป การทำในส่วนของแบบสำรวจนะครับ ก็จะมีแบบสำรวจที่มันหมดอายุด้วยนะครับ มันมีเวลาจำกัดเนาะ อย่างเช่นตัวอย่างอันที่สองตรงนี้เนี่ย มันขึ้นว่าหมดอายุนะครับในการทำนะ ก็คืออันไหนที่มันขึ้นหมดอายุเนี่ยก็คือเราจะต้องรอชุดใหม่เข้ามานะครับ เพราะว่าเราทำไม่ทัน ถ้าเราทำหมดแล้วเนี่ยเราก็ได้รับคะแนนไปเนาะ คะแนนเนี่ยก็มีตั้งแต่ หนึ่ง คะแนน เจ็ดสิบ สามสิบ สิบหก ยี่สิบ คะแนนนะครับ ก็แล้วแต่งานเนาะว่าจะให้ได้รับกี่คะแนนนะครับ วิธีที่สองที่เราจะได้รับคะแนนก็คือการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงอันที่หกตรงนี้นะครับ คือการแนะนำเพื่อนนะถึงเราจะได้รับคะแนน การทำรายได้มีแค่สองวิธีแค่นี้เลยง่ายๆนะครับ ส่วนการถอนเงินนะครับ ก็ถอนให้ดูแล้วนะสำหรับยอดเงินที่เราถอนไปก็ต้องรอการตรวจสอบก่อน ถ้าได้รับเงินรางวัลแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปการเติมเงินเข้า True Money Wallet ให้ดูอีกครั้งแล้วกัน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ